คุณผู้ชมค่ะและช่วงนี้นะคะใครที่กําลังมองหาของขวัญดีๆสักชิ้นให้กับคนที่คุณรกักวันนี้ปุ่นมีมาแนะนํากันบอกเลยนะว่าเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีแต่ว่าจะเป็นอะไรไปชมค่ะ วันนี้ทิพขอแนะนําค่ะบอลแบบเครื่องดื่มรังนกแท้สําเร็จรูปคัดสรรรังนกแทแๆมาอย่างดีค่ะแถมผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก็ถูกสุขลักษณะค่ะไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุก,กันเสียแถมเก็บได้นานโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นจะทานแบบแช่เย็นก็สดชื่นหรือจะทานแบบอุ่นก็ดีไปอีกแบบค่ะทิพขอเปิดฝาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ1นึงสองสว้าวเปิดง่ายมากๆค่ะขอชิมให้คุณผู้ชมได้ดูรสชาติกันนิดนึงนะคะตักคาใหญ่ๆแบบนี้เลย รสชาติดีเลยค่ะทานง่ายไม่มีกลิ่นคาวและโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปบอลแบบสูตหนึ่งร้อยราธรรมชาติซื้อ3แพ็คมี18ขวดวันนี้แถมฟรีทันทีอีก2แพ็ครับเพิ่มไปอีก12ขวดรวมเป็น30ขวดในวันนี้ค่ะปกติราคาเต็มอยู่ที่2250บาทแต่ช็อปกับเราวันนี้จ่ายเพียงแค่1350บาทเท่านั้นรังนกแท้ราคานี้ต้องรีบกดโทรมาเลยนะคะที่0 2 1 0 0 7 0 6 6ค่ะ